นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วง3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะเดินจากที่พักของเรานะครับไปที่บริเวณ ตลาดนะครับอันนี้ก็ในระหว่างแบบถนนอันนี้ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารมีร้านผับร้านอะไรเงี้ยต่างๆเยอะแยะเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ตลาดเขามีอะไรบ้างโอ้ร้านแบบว่าใหญ่เยอะแยะมากมายขายของเยอะแยะ อันนี้ร้านผับนะดนตรีก็จะ <laughs> อึกทึกคึกโครมนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าแต่ละร้านก็จะเปิดดนตรีแบบว่าอุ้ยคาเฟ่ นี่ซอยนี้เป็นซอยอ้าวจากที่พักเราเดินมานิดเดียวเองก็จะมาถึงซอยที่เป็นซอยถนนคนเดินแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คืออาจจะเสียงดังนิดนึงนะโอ้ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่บริเวณด้านในตลาดแล้วนะครับก็จะมีของขายมากมายเลยเนี่ยซ้ายขวาก็ทางซ้ายก็จะเป็นของใช้นะครับทางขวาก็จะเป็นของกินอันนี้คือถนนมันจะเป็นว่าปกติมันจะเป็นถนนนะแต่ว่าตอน6 โมงเย็นเขาก็จะมีการปิดถนนแล้วก็มาขายเป็นสินค้านะครับซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าแบบมันก็จะมีแบบเปิดเพลงเปิดอะไรเงี้ยเสื้อผ้าก็มีนะครับอุ้ยเสื้อน่าสนใจเสื้อแบบยืดนี่มีมันปูด้วยอยู่ที่99 บาทนุ่นเดินยาวไปนู่นเลยเดี๋ยวเราเดินดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจนะฮะ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะเพราะว่าแบบว่าเพลงอึกกระทึกคึกโครมมากเลยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบ ยังไงอุ้ยอันนี้แบบว่าอ๋อร้านคอระฆังอุ้ยสุดยอดมากสีชมพู ร้านคอระฆัง เดี๋ยวลองเดิน เราก็จะ เดินแบบไปเรื่อยๆอุ้ยทุเรียนมีทุเรียนขายด้วยอุ้ยร้านนี้แบบว่าอลังการมากเลยทุกคนแล้วก็มีแบบอุ้ยร้านทุเรียน อุ้ยราคาแบบว่า180 บาทขึ้นไปนะครับสูงสุดก็ประมาณ300อู้ดูบรรยากาศผู้คน ตอนนี้คือ3 ทุ่มแล้วนะแต่ว่าคนก็ยังมาเดิน เบิร์นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเพื่อที่จะช้อปปิ้งสินค้ากันอยู่ซึ่งตอนนี้เราก็แบบว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจ และนี้ก็มีบาร์บีคิวนะฮะบาร์บีคิวอยู่ที่3 ไม้100 บาทอุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะทุกคนทะเลขนมครกนะฮะไม่ใช่ทะเลทอดครกนะครับก็จะเป็นแบบว่า กุ้ง25 บาทปลาหมึกปูอัดอะไรเงี้ย10 บาท10 บาทอุ้ยน่ากินมากเลย อุ้ยเขาทำแบบว่า น่าสนใจมากเลยนะมันเป็นแบบ feel ขนมครกแต่ว่าแอนทะเลเส้นใหญ่เตี๋ยวกุ้ย นี่มีเส้นใหญ่เตี๋ยวกุ้ยด้วยทุกคนอันนี้น่ากินมาก เส้นใหญ่เตี๋ยวกุ้ย60 บาทนะครับโอ้มีแบบดนตรีแบบว่าหมูทอดนะฮะทำไมดนตรีตรงนี้แบบว่า <laughs> ดูแบบอินตราเดียอย่างนี้ล่ะ ไปเดินเดินเอาเนี่ยเขาเล่นดนตรีอะไรไม่รู้ อยู่ตรงบริเวณด้านนี้โอ้คนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราพาเดินชมอ๋อมีแบบมีเต้นมีเต้นโอทาวนะครับ โอ้โห เป็นอินเดียหน่อยๆเนาะ นี่เลยน้ำลำไยสดนะครับ50 บาทอุ้ยมีผัดหมี่ด้วยอ่ะเนี่ยน่ากินมาก80 บาทนะครับ เดี๋ยวลองเดินเดินเดินไปเรื่อยๆเดินไปยาวๆลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจนี่มีข้าวด้วย ข้าวไก่นะครับโอ้อาหารทะเลเหรอ อุ้ยมันมีเป็นแบบเป็นจานๆนี่เห็นไหมมีข้าวไก่มีผัดหมี่อะไรแบบเนี่ยเดินจากถนนถลางนะครับก็คือยาวๆมาได้เลยเนาะ มาช้อปปิ้ง มันมาก อุ้ย สุดยอด อุ้ยไซส์ S 150ไซส์ M 200แล้วก็ไซส์ L 300 บาทโอ้โหตัวใหญ่มาก ดู ตัวใหญ่มาก น่ากินมาก มีกุ้งอ่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน พามาเดินดูนี้อันนี้จะเป็นแบบว่าแซลมอนนะฮะแซลมอนปลายำปลาแซลมอน150 บาทอุ้ยเราอยากกินนะแต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางอีกอะ อุ้ยอันนี้ขนม30 บาทนะครับ อุ้ยเนี่ยแบบยาวๆนะตลาดยาวมาก มีเสื้อผ้าด้านข้างก็มีเสื้อผ้าเนี่ยแต่ว่าเสื้อผ้าเราก็จะไม่ค่อยสนอะไรตอนนี้ <laughs> เราสนเป็น feel ของกินมากกว่าเนาะเพราะว่ามันจะมีส้มตำนี่ส้มตำ mango salad นะฮะ อุ้ยขนมโตเกียวเนยกรอบนะครับ <laughs> น้องเขาบอกว่าทำได้นะจ๊ะก็บอกว่าอะไรเอ่ยอย่างงี้ อุ้ยเดี๋ยวดู อู้ ไม่ได้มาเดินแบบตอนถนนคนเดินของภูเก็ตนานมากไอศครีมนะฮะ คือตอนนี้3 ทุ่มแล้วแต่ว่าคนยังแบบดูดิ คนยังแน่นอยู่เลยแล้วก็ปิด4 ทุ่มครึ่ง อันนี้ข้าวเหนียวอุ้ยข้าวเหนียวทำเป็นแบบก้อนๆอุ้ยน่ารักจังเลยอะทำเป็นแบบ feel ญี่ปุ่นเนอะก็คือแบบว่ามีไก่ นะฮะแล้วก็ทำข้าวเหนียวเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เหรอ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อเนื่องโอ้แล้วก็ต้องแบบว่า <laughs> เดินแบบไหลๆไปเรื่อยๆนะฮะ อุ้ยอันนี้อะไรอะ ไส้กรอก รู้สึกว่าจะมีการร้องเพลงอุ้ยดูเสื้อผ้า นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆนะทุกคนก็คนเยอะนะอาจจะแบบว่า ได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างนะก็ไปเรื่อยๆเนาะร้านไหนคนเยอะเราก็อาจจะผ่านไปก่อนเนาะ มาดูซิเขามีอะไรอ๋อร้านขนม ตกบกกี อาหารเกาหลี อันนี้ ร้องเพลงอ๋อมันจะมีแบบต้นซอยก็มีร้องเพลงแล้วก็ตรงกลางซอยก็มีร้องเพลงนะ เหมือนแบบ ร้องเพลง อ๋อเพลงบอลโลก มันจะเป็นแบบว่าน้องคนที่ดังๆใน TikTok อะนะที่เขาร้องเพลงที่ตลาดแบบถนนคนเดินของภูเก็ตนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อุ้ยมีแบบว่าอันนี้น่ากินมากเลยอะแต่ว่า เข้าไม่ได้ <laughs> เฮ้ยดูอ่ะไปเดี๋ยวคืออันไหนที่เราแวะได้เราก็จะแวะนะแต่อันไหนไม่แวะไม่ได้เราก็อาจจะแบบว่าเดินผ่านไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูเท่ากับไม่ได้มาแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะ แต่ว่าก็เนาะให้ดูบรรยากาศผู้คนแล้วกันถ้าแบบว่าตรงไหนแวะไม่ได้กลางวันเราอาจจะไม่ได้มา อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวดูของกิน อันนี้น้ำพริกเหรอ ว้าว ไตปลา มีไตปลามีแบบของกินอาหารใต้แบบว่าแต่ว่าแบบอาหารใต้ก็ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ต้องบอกเขาหน่อยหนึ่งว่าแบบว่าลดเผ็ดหน่อยเนาะ รสเผ็ดไม่ใช่รสเผ็ดนะไม่ใช่รสเผ็ดโรตีแป้งใส่ไหมแป้งสด เพราะว่าเราไปกินผัดไทยนะเราบอกว่าเบาเผ็ดหน่อยนะครับสรุปก็คือเขาได้ยินว่าเผ็ดหน่อยนะครับแน่เลย <laughs> อ๋อข้าวโพด มาเดิน เดินหาของกิน แล้วคือแบบว่าเมื่อวานไปคาเฟ่หนึ่งใช่ไหมแล้วพนักงานก็ข้าวซอยไก่ข้าวหมกไก่ก็คือมีพนักงานคนหนึ่งบอกว่ามี consult ด้วยนะว่าที่ในเมืองเนี่ยเขาจะมีเปิดสาขาใหม่วันนี้วันนี้วันแรกนะอย่าลืมไปนะอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้ยน่าสนใจซอยโรมานีนะครับ โอ้ยเนี่ยเป็นแบบ เป็นโซนคาเฟ่ดอกไม้สวยมากเลยดูบรรยากาศแบบคึกคักมากเลยต่างจากเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนแบบว่าอาจจะไม่ได้คึกคักขนาดนี้ตอนแบบมีสถานการณ์บ้าน สถานการณ์โค เฮ้ยอันนี้ซอยอะไรอ่ะอ๋อเขามาถ่ายรูปกับดอกไม้กัน อยู่ซอยโรมานีนะ ถ้าใครมาก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้เนี่ย สวยๆก็ว่าอยู่เขามาทำอะไรกันเขามาถ่ายรูปกับกระจกดอกไม้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขอเดินชมบรรยากาศกันต่อเนื่องนะครับ อ๋อ คนเยอะแยะเลย อ๋อแต่ว่าบางร้านก็จะเริ่มมีอ๋อด้านหลังนี้เป็นของใช้แล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินดู ของใช้ของกินอะไรเงี้ยก็มีอันนี้ก็เอา150 บาทไปเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางด้านหลังหน่อยหนึ่งนะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าหลาดใหญ่นะฮะนี่เสื้อผ้า มีการแสดงดนตรีเขามีการแสดงดนตรีตลอดเลยนะ แบบเป็นแบ่งเป็นช่วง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 อันนี้คือ อ๋อโรงรับจำนำ ร้านน้ำ อุ้ยถั่ว อุ้ยเครื่องเงิน อุ้ยได้เครื่องเงิน โอ้ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ ว้าวนี่เลยนะฮะเดี๋ยวไปเดินต่อด้านนู้นรู้สึกว่าคนจะเยอะแยะนิดนึงมีการแสดงดนตรีตรงนี้ด้วย โอ้โหอุ้ยอันนี้ น่ารักจังเลยอ่ะมันเป็นแบบบล็อกเล็กๆที่40 บาทเองเนี่ย100 บาท น่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวเดินต่อ ด้านหลังเน้นเป็นแบบของใช้แล้วเนาะ ยาวไปถึงนู้นเลยดูไฟดิ <laughs> แค่เดินไปกลับนี้ก็จะเป็นชั่วโมงแล้วมั้ง ของขายเยอะจริง นี่กระเป๋าผ้านะครับ ให้มาดูบรรยากาศแบบความคึกคืนของตลาดของหลาดใหญ่นะฮะ ก็รู้สึกว่าจะมีแบบเสาร์อาทิตย์ไหม คือพอแบบว่าด้านหลังเป็นของใช้แล้วก็เดินไวนิดนึงนะ <laughs> ก็แบบไม่ได้เดินช้าเท่าของกินนะ แต่ของกินคนเยอะจริงตรงนั้นนะ ใครก็หยุดที่ของกิน เนี่ยจุดการแสดงดนตรีอีกแล้วเขามีการแสดงดนตรีตลอดเวลาเลยนะก็คือแบบว่าเว้นเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะ ยืนชมดนตรีแล้วก็มาแบบช้อปปิ้งสินค้าอะไรต่างๆได้ด้วยเนาะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเคสโทรศัพท์นะครับเฮ้ยนี่ซ่อนกลิ่น โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อว่าเป็นอะไรบ้างอ๋ออันนี้เป็นแบบว่าทรายแก้วที่แบบ ให้เรามานั่ง กรอกแก้วแบบ เข้าไปเป็นสีๆอ่ะเป็นทรายสีๆเข้าไปแล้วก็ทำสวยๆเนี่ยด้านข้างก็มีแบบว่าร้านเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะเลยนะ จริงๆอ่ะกลางวันก็สามารถที่จะมาได้นะมากลางวันแล้วก็มาแบบซื้อของได้ถ้าเป็นตอนกลางคืน วันประมาณนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยก็จะแบบมีหลาดใหญ่มีต้นไม้มีปลาขายด้วย อันนี้อะไรเอ่ยของคุณลุง ดอกไม้ซื้อไปแบบ มอบ ทำผม อ๋อเนี่ย ก็คือตึกแถวนี้เขาจะทำเป็นแบบตึก โซนนั่นนะที่เขาเรียกว่าอะไรนะชิโนโปรตุกีสอุ้ย บ้าน125อุ้ยกลางวันนี้คาเฟ่เยอะมากเลยนะแต่ว่าเราไม่ว่างเพราะว่ากลางวันนะเราก็จะไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเนาะเราไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาเดินในภูเก็ตเท่าไหร่เดี๋ยวในครั้งถัดไปถ้าสมมติว่าเรามาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะแบบก็คืออยู่ในภูเก็ตเดี๋ยวจะมาแบบเดินวนๆจะมาอยู่หลายๆวันเลยแล้วเพื่อแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ ตอนนี้เราแบบ ออกไปนู่นไปนี่ตลอดเฮ้ยเขาเก็บว่าว อันละ30 บาท เขาเก็บว่าวเป็นอะไรที่แบบว่าเอากลับยากมากเลยอะ <laughs> ทีนี้ ขนมคือพอเดินมาปุ๊บเป็นของกินอีกแล้ว เขาเก็บว่าวเนี่ยพูดเลยเป็นอะไรที่เอากลับบ้านยากมากเพราะว่าซื้ออยู่ที่นี่ใช่ไหมพอกลับถึงบ้านก็คือเป็นผงหมดแล้วอะ <laughs> เป็นผงแล้วอะก็คือได้กรอกกินน้ำปั่น45 บาท อ๋อด้านนี้สุดแล้วหรือว่ามันมีตลาดอีกอะ มีอีกไหม น่าจะสุดทางสุดตลาดแล้วนะหมดแล้วมั้ง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงขอดูก่อน อันนี้คือ ยังยาวไปอีกหรือว่ายังไง อันนี้คือไหนดูก่อน อ๋อน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง นู่นนู่นเห็นไหม คนมาตรงนี้เยอะแยะอันนี้คือเป็นถนน ที่เราเดินอยู่ตรงนี้คือถนนถลางนะครับ อ๋อตรงนั้นก็ยังมีอยู่ก็ไปต่อเนื่องยาวๆไป อ๋อ เนี่ยคือมันเป็นแบบตรงนี้แล้วก็มีตรงนั้นอีก แต่ว่าตรงนั้นก็จะเป็นแบบของใช้อะไรทั่วๆไปไปลองเดินไปแล้วกัน ไป ลอง ไป เนี่ยเห็นไหมอุ้ยด้านนู้นก็มี ถนนถลาง นู้นตรงนู้นคือเป็นพวกร้านต่างๆนานานะฮะ เอ๊ะถนนดีบุกเขาอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้เราอ่ะไปลองคาเฟ่ เปิดใหม่ที่ถนนดีบุก วันนี้วันแรก แล้วถนนดีบุกอยู่ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวค่อย search หาเราขอเดินแบบว่าดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปนั่งแบบที่ถนนดีบุกกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตรงนู้นก็ยังมีอีกเล็กน้อยเดี๋ยวเราเดินตรงไปแล้วก็เดินย้อนกลับแล้วก็ค่อยเดินย้อนกลับไปฝั่งทางนู้นนะครับ ว่าแบบ บรรยากาศได้ไหมไป เอาเดินได้แล้ว ปิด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 ปีปิดปีปิดปีปิด อ๋ออันนี้ถนนอันนี้ก็ยังเป็นถนนถลางอยู่ถนนดีบุกมันเหมือนจะตัดข้ามกันปะ เห็นไหม อุ้ยอยากติดจออยากติดเคส แต่ไม่ใช่อยากติดเคสอยากติดฟิล์มแต่ว่าการติดฟิล์มอ่ะ <laughs> ก็ไม่ได้เลยสักครั้งเพราะว่าติดทีไรก็คือมือถือจอโค้งเนาะ คือจะต้มยำ อุ้ยทุเรียนน่ะอยากกินทุเรียนน่ะ เป็นตาแซ่บอุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ คือเดินตอนนี้คือเดินสะดุดอะไรต่างๆนะ <laughs> เดินสะดุดตลอดเลยอะ เป็นไรไม่รู้ เรี่ยวแรงอ่อนแรง อุ้ยเดี๋ยวขอดูด้านนี้กัน โอ้ขนมเบื้อง30 40 50อุ้ยมีตรงนี้ด้วยสวนเฉลิมพระเกียรติ72พรรษามหาราชินีนะฮะตรงนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นแบบการแสดงเหมือนเปิดเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูของกินกันต่อดีกว่าเนาะมันแบบของกินเยอะโอ้ยยาวไปถึงนู้นเลยทุกคนเราคิดว่ามันน่าจะสุดแค่ถนนตรงนั้นแล้วก็เดินย้อนกลับจริงๆก็คือไปได้อีกไกลพอสมควรฝั่งด้านนู้นก็มีอะไรอีกไม่รู้เนี่ย <laughs> มียาวๆไปตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านนี้ดีกว่า บายเดี๋ยวเราไปเดินต่อนะครับซูชิ อุ้ยอันนี้ก็มีแบบได้รับความนิยมนะ ที่มันเป็นขนมปังอะ่ะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกโคเนื้อโคย่างเนื้อไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง70 บาท เนี่ยถ้ามากินคือควรเวลาแบบเราจะมากินอะไรนะควรมากินที่ในเมืองอย่างนี้ <laughs> ในตลาดอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราไปกินโซนที่เป็นโซนการท่องเที่ยวโซนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆตรงนั้นคือมันอาจจะราคาแบบบวกไปนิดนึงเนาะเราไปกินแบบตรงป่าตองอ่ะมะม่วงสองซีกที่มันเป็นมะม่วงแบบซีกขวาซีกซ้ายอ่ะก็คือเหมือนว่าเขาเอาเม็ดตรงกลางออกใช่ไหมซีกขวาซีกซ้ายอยู่ที่100 บาทซีกขวาซีกซ้ายแล้วใส่ข้าวเหนียวไป1ก้อน120 บาท แต่มันไม่ใช่ทุกร้านนะมันเป็นบางร้านบางร้านก็อาจจะแบบถูกกว่านั้นแต่คือเราต้องเลือกไงจริงๆอ่ะมันมีของถูกเยอะ มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะไปที่ตรงไหนถ้าแบบเราไปจุดที่เป็นท่องเที่ยวหน่อยก็อาจจะแพงหน่อยแล้วไปจุดที่เป็นชาวบ้านก็จะถูกหน่อยนะฮะฉะนั้นก็คือไม่ใช่ทุกที่ที่จะแพงแล้วก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะถูก จบสิ้นแล้วจบสิ้นแล้วจบสิ้นแล้วถนนคนเดิน เดี๋ยวต้องย้อนกลับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางนี้ดีกว่า นี่ไง โอ้ คือถนนคนเดินใหญ่มากไม่ใช่แบบเล็กๆเลยในเสื้อผ้า โอ้แต่ว่ามันจะเป็นแบบ มันเดินง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นแบบถนนไอเนี้ยถนนแบบว่ายาวอ่ะก็คือเหมือนแบบเดินตรงมาแล้วก็เวลากลับก็คือเลี้ยวกลับแล้วก็เดินตรงไปมันจะ feel แบบแตกต่างจากของเชียงใหม่เนาะถ้าถนนท่าแพเชียงใหม่เนี่ยคือเดินงงมากเพราะว่าเขามีทุกซอกทุกซอยเดินวนวนไปวนมาอะไรเงี้ย แต่คือใหญ่จริงอ่ะถนนเชียงใหม่ก็ใหญ่ถนนภูเก็ตก็ใหญ่แล้วก็ภูเก็ตก็จะมีแบบว่าของแบบเยอะแยะมากมาย หุ้ยนี่เสื้อผ้า250 บาท บานาน่า อุ้ยมะม่วงตักแห้งก็มีอ่ะ มะม่วงตักแห้งหนึ่ง อุ้ยหิน ผ้าพันคอผ้าพันคอตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> เพราะว่ามันร้อนมาก อ๋อนี่ ก็จะเป็นแบบว่าของใช้ของ อะไรทั่วๆไปนะรวมๆกันเนาะ เสื้อช้างเดี๋ยวนี้จังหวัดเรามีเสื้อแมวนะทุกคน อาจจะอยากจะบอกว่าจังหวัดเรามีเสื้อแมว แอบเมานิดนึงว่าจังหวัดนครราชสีมา ตัวย่อคือจังหวัดนครราชสีมา <laughs> เดี๋ยวเราย่อให้นิดหน่อยว่าจังหวัดอะไรคือจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง เสื้อแมวใครแบบอยากได้ลองไป search เอาแมวสีสวาท เดี๋ยวมาเดิน ชมบรรยากาศกันต่อนะครับมีขายรองเท้าขายถุงเท้าด้วย โอ้คนแน่นมากเลย คือคนที่แบบว่าพักในเมืองเนาะก็มาเดินตามแบบตลาดอะไรอย่างนี้ได้นะฮะแต่ว่าถ้าใครที่พักแบบตามพื้นที่หาดต่างๆก็มันก็จะมีถนนคนเดินของหาดต่างๆอยู่นะ ไปเดินมาแบบสนุกมาก มาทริปนี้คือได้แบบทั้งทะเลทั้งวัดทั้งอะไรแบบ <laughs> หลายอย่างมากเลยทุกคน ลอง เดินไปดูว่าเขามีอะไรอีก นี่รู้สึกว่าจะเป็นกองการแพทย์อยู่ทางซ้าย ตรงนี้สวนเฉลิมพระเกียรติเขายาวมาถึงสวนตั้งแต่ถนนถลางตรงนู้นเส้นตรงนู้นนะครับยาวมาถึงที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติของ เนี่ยของพระบรมราชินีนะฮะไป ไปทุกคน เราจะเดิน ข้ามถนน <laughs> แล้วก็ปิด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 กันตลอดเวลาเราจะเดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือเป็นถนนลาดใหญ่นะครับทุกคนนี่เห็นไหม เยอะแยะ เดินมาอีกฝั่งแล้ว เดี๋ยวลองไป ดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เนี่ยตอนนี้คือด้านซ้ายเรายังไม่ได้เดิน เสื้อผ้า ทุกคนก็บอกว่ามาแบบถ่ายบรรยากาศกันเยอะแยะเลยทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติก็จะมาแบบว่า ไลฟ์แล้วก็มาถ่ายวิดีโอกันเยอะเลย อันนี้อะไรเอ่ยขนม อันนี้เป็นไอศครีม น้ำแข็งใสนะฮะ เนี่ย คน บรรยากาศดีดี คนเยอะสนุกดี เดิน เดินแบบว่าวนไปวนมา อ๋ออันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับ โปสการ์ด เฮ้ยวาดรูปเหมือนเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ มาเดินต่อเดินต่อเดินต่อ เดี๋ยวไปเดินดูว่ามีอะไรอีกอ๋ออันนี้แบบวาดรูปเหมือน เฮ้ย อ๋อวาดรูปนี่ไงต่างชาติมาให้นั่งวาดอยู่อุ้ยเหมือนด้วยอ่ะ เอาเขาวาดรูปเหมือนเนาะ เราก็ เหมือนด้วย จานชาม ช่วยถังกะละมังหม้อ เฮ้ยกระเป๋า เป้นะฮะ มีไทยแลนด์มีกระเป๋าช้าง โอ้ ใครกินขนุน ใครกินขนุน ใครกินขนุนกินแรงมาก ใครกินขนุนสารภาพมา ใครกินขนุน จะกินด้วยไม่ใช่อะไรหอมมากเลย กินแบบว่ากระจอนกระจาย อุ้ยตลาดแบบ ที่มันมีด้านข้างก็คือมีร้านค้าแล้วคือเราน่าจะถ่ายไม่หมดหรอกทุกคนเพราะว่าร้านมันมีสองฝั่งนะถ้าถ่ายไปถ่ายมามันก็ เยอะเกิน ก็ให้แบบเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆอันนี้ให้ดูบรรยากาศของตึกรามบ้านช่องนะฮะที่ เมืองภูเก็ตอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นโอทาวนะภูเก็ตโอทาวก็คือแบบว่าเมืองเก่าของภูเก็ตอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ น่าจะแบบ เริ่มแบบมีปิดบ้างอะไรบ้างแล้วคาเฟ่ถนนตรงถนนถลางถนนดีบุกเนี่ยเยอะมากนะคาเฟ่อะเก็บไม่หมดหรอกถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องมาอยู่สัก3 เดือน3 เดือนก็คือ กินทุกวันก็ได้90 ล้านนี่เอ้ย90 90 ร้าน นี่ ตอนนี้กี่โมงเราไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูเวลากัน 3 ทุ่มครึ่งเองเหรอ อ๋อ เราเดินมาครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเรามา3 ทุ่มเราออกมา3 ทุ่มตอนนี้เราเดินมาครึ่งชั่วโมง ก็จะแบบ ถ้าทุกคนเดินเรื่อยๆ ก็ถ้าแบบว่าใคร สนใจก็ลองแวะมานะฮะ ที่บรรยากาศในงานอุ้ยรองเท้า สติกเกอร์ อ๋อ เสื้อผ้า อันนี้อะไรนี่เคสมือถือ150 บาทแว่นตรงแว่นตาก็มีนะจ๊ะ อ๋อยากนิดนึงนะทุกคน อาจจะยากนิดนึงนะทุกคนเราขอแบบว่า เดินวนๆอุ้ยเหมือนเห็นคนนั้นที่ไปดำน้ำด้วยกันเลยอะ เขาแบบ เหมือนขาเขามีปัญหานะแต่ว่าเขาน่าจะเจ็บหรือแบบขาเป็น ขาหักเลยอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> แต่เขาไปดำน้ำอยู่นะก็ซื้อทริปมาแล้วอะเนาะก็ต้องไปเนาะ นี่ อุ้ยหอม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 เข้าโซนของกินอีกแล้ว <laughs> อุ้ยน้องแมว น้องแมวยักษ์ น้องแมวใหญ่ไปแล้วนะ <laughs> น้องแมว ไป เดี๋ยวเดินต่อ เมื่อกี้เห็นคนอินเดียเขาใส่ชุดแบบชุดอินเดียมาเลยอ่ะทั้ง ผู้ชายผู้หญิงสวยมากเลยอ่ะ เออ เจ๋งมากเลย เราต้องมี รณรงค์นะมาเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยต้องใส่ชุด ภาคใต้ทั้งใส่ชุดทางใต้ใช้ผ้าใต้ภาคใต้อะไรเงี้ย มาแต่งแล้วนะเพราะว่า คนเขาจะได้ ชอบเขาจะได้เห็นนะต่างชาติจะได้เห็นชุดของเรา นี่ โอ้ของกินแบบเริ่มเก็บแล้วเนี่ยสามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งเริ่มมีบางร้านเก็บแล้วนะ จริงๆอ่ะเขาเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นถ้าใครบอกว่าสะดวกก็คือไม่ได้ไปไหนหรือว่าแบบ ว่างๆอ่ะ6 โมงเย็นก็เริ่มมาเดินได้เลยแต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆให้มาสักประมาณ1 ทุ่มเพราะว่า6 โมงเย็นมันก็บางร้านเขาเพิ่งตั้งไงเพราะว่าเขาเริ่มต้น6 โมงเย็นใช่ป่ะมาเดินเจ็ด มาเดิน 1 ทุ่มเนี่ยกำลังแบบได้อยู่ นี่อันนี้คือจะเป็นจุดการแสดงของน้องอะไรนะที่เขาแบบว่าร้องใน TikTok ที่เอาไปลง TikTok ที่แบบร้องเพลงภาษาอังกฤษเก่งๆอ่ะ เขาร้องเพราะนะ แต่เราอ่ะเราก็ร้องเพราะน้องเขาร้องเพราะแต่เราอ่ะร้องเพราะเพราะอะไร <laughs> เพราะอะไรไม่หยุดสักทีของเราอะ แต่ของน้องเขาแบบว่า ร้องเพราะจริงเฮ้ยเดี๋ยวนี่คือเราแทรกเข้าไปตรงโซนอาหารไม่ได้เหรอคนเยอะอะตรงเนี้ย ไหน เดี๋ยวเราหาของกินดีกว่าทุกคน เพราะว่า อุ้ยนี่10 บาท อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะขนมถังแตก10 บาท เออไม่ใช่15 บาท15 บาท20 บาท มันเริ่มแบบ เริ่มจะ เขาเริ่มจะปิดแล้วนะครับ เนี่ย อุ้ยน้องน้องเล่นกีตาร์ด้วยอ่ะ ด้านนี้เป็นสเต็กนะครับแล้วก็ทำมาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นไอศครีมผัดนะครับไอติมผัดนั่นเองทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลย ป๊อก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 ไอติมผัดนะครับเดี๋ยวเดินต่อนะครับ คนก็ทยอยเข้ามาด้านในเรื่อยๆนะเพราะว่าบางคนเขาก็ไปเที่ยวมาไปนู่นไปนี่มานี่ก็อาจจะกลับมาดึกนะ อันนี้ก็เริ่มแบบ ได้ มีคนมาเรื่อยๆเอ้ยขนมหวานขนมโคเนี่ยหากินยากนะถ้าใครแบบว่า ไซ <laughs> ถ้าใครบอกว่าชอบกินก็ได้เลยเอ้ยอันนี้เป็นแบบ
อันนี้สับเลย
ไข่เจียว
ยังไม่จ้า
ก็อุ้ยอยากกิน <laughs> จะกินข้าวยำแต่ว่าเราจะไปคาเฟ่ต่อก็คือ ถ้าแบบว่า <laughs> ต่างชาตินี่เขาเล่นกล้องเหมือนกันเนาะเพราะว่า <laughs> เราพยายามที่จะแบบว่าพยายามแบบหลบเลี่ยงที่จะ ถ่ายแบบจังๆคืออาจจะแบบผ่านๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปแบบไปเจาะจงเขาแต่ต่างชาติก็พยายามที่จะเข้ากล้องมา <laughs> เขาก็ไนท์ที่แบบ ชอบ ให้ดูเห็นดูเป็นเห็นถ่ายแล้วก็ชอบบรรยากาศอะไรเงี้ยเนาะ ไหนดูสิ โอ้เนี่ยยาวไปถึงนู้นเลยเห็นไฟปะเนี่ยไฟข้างบนน่ะ ยาวๆ สามทุ่มครึ่ง แล้วทำไมเราง่วงแล้ว <laughs> สามทุ่มครึ่งมาเที่ยวคือ ทุกวันเนี่ยมันตื่นเช้าไงทุกคนเพราะว่าเราตื่นตั้งแต่แบบประมาณตี 4อะไรเงี้ยเพื่อที่จะเดินทางไปแบบไปนู่นไปนี่ไปทำไปดำน้ำไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็คือนอนแบบตี 1ตื่นตี 4นอน ตี 2ตื่น ตี 5อะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยบอกว่าง่วงไง พอถึงเวลาก็ง่วง วันนี้คาดว่าน่าจะได้นอนเร็วเพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรทำเท่าไหร่นะ อันนี้อะไรอ่ะลูกชิ้นปลา อุ๊ย อ๋อไส้กรอกภูเก็ตนะครับ เอาเดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศก่อนนะ ขนม อันนี้คือเป็น feel แบบตลาดใกล้จะปิดแล้วนะเพราะว่า สามทุ่มครึ่งแต่ สามทุ่มครึ่งบางร้านก็เริ่มปิดแล้วนะ เขาปิดจริงๆอ่ะ สี่ทุ่มครึ่งนะแต่ว่าบางร้านน่าจะแบบว่าขายของหมดแล้วก็ปิดอะไรเงี้ย กล้องกา อ๋อเนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป ร้านคาเฟ่ ที่เรา ที่เด็กพนักงาน consult ไว้นะพนักงานเขา consult ว่าอย่าลืมไปคาเฟ่นะอะไรเงี้ย นี่ถนนถลางนะครับ เขาเริ่มเก็บแล้ว นี่ก็เอาเป็นว่าแบบถ้ามาก่อน สามทุ่มครึ่งแล้วกันทุกคน นี่ถนน ถนนเยาวราชอ๋อถ้าเป็นถนนเนี้ยถนนอย่างเงี้ยไปเนี้ยคือถนนเยาวราชเนี่ยถนนเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นถนนที่เป็นถนนหลาดใหญ่เนี่ย จะเป็นถนน จะเป็นถนนถลางนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองพาเดินดูก่อนเราหา <laughs> ถนนดีบุกก่อนถนนดีบุกอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับ